สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูต้าจะพาเด็กๆ มาท่องบทอาขยานไก่แจ้กันนะคะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมฝึกท่องบทอาขยาน เวลาที่อยู่บ้านกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปลองฟังกันเลยค่ะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส้ กระชั้นเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ มันนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนัก สักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย เด็กๆ อย่าลืมฝึกท่องบทอาขยานไก่แจ้ ที่คุณครูต้าได้พาเด็กๆ ฝึกท่องกันนะคะ เมื่อเด็กๆ คนไหนสามารถท่องบทอาขยานได้คล่องแคล่วแล้วนะคะ ก็สามารถอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูต้าชมกันได้นะคะ นอกจากนี้เด็กๆ อย่าลืมออกเสียงรอเรือ และลอลิงให้ชัดเจนกันนะคะ งานอีกหนึ่งชิ้นที่คุณครูต้าอยากจะฝากเด็กๆ ก็คือ อยากจะให้เด็กๆ ฝึกคัดลายมือ บทอาขยานไก่แจ้ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูต้าก็หวังว่าเด็กๆ จะมีความสุขกับการเรียนผ่านการเรียนออนไลน์กันนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย